หนึ่งนะครับทางสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมนะครับมีการช่องทางเพิ่มช่องทางตลาดฝีมือคนไทยนะครับในการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการงานคราฟต์ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนะครับก็มีการคาดการณ์กันว่าจะเป็นการซื้อขายช่วยเหลือผู้ประกอบการด้วยมูลค่าเงินสะพัดกว่า 10 ล้านบาทครับโดยทางคุณวิจิตร กิจวิรัตน์นะครับปลัดจังหวัดนครราชสีมาครับเปิดงานสกิทคราฟ
ศักดิ์สิทธิ์คราฟต์แฟร์
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์คราฟต์แฟร์ 2022 นะครับขออภัยนะครับศักดิ์สิทธิ์คราฟต์แฟร์ 2022 ซึ่งเปิดตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานคราฟต์ของจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะครับภายใต้แนวคิด Layers of Life ครับสะท้อนกระบวนการความคิดสร้างสรรค์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยเพิ่มช่องทางตลาดงานฝีมือคนไทยนะครับสร้างรายได้กับผู้ประกอบการงานคราฟต์ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะทางคุณพรพลเอกอรรถพรครับรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนเปิดเผยว่างานศักดิ์สิทธิ์คราฟต์แฟร์ 2022 ครับจัดขึ้นเพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้และก็เพิ่มช่องทางการขายนะครับทั้งในและต่างประเทศและทางสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยได้มีการคัดสรรผลงานหัตถกรรมสะท้อนความเป็นตัวตนของงานโดยร่วมกับภาคเอกชนนะครับทางบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดจัดจำหน่ายณห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชครับตั้งแต่วันที่ 25 ถึง 30 สิงหาคมพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับโดยมีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานคราฟต์กว่า 45 ร้านค้าทั้งเครื่องประดับเครื่องแต่งกายเครื่องเงินเครื่องทองตกของตกแต่งบ้านเครื่องจักสานงานโลหะงานผ้างานกระดาษงานไม้ก็คาดว่าภายในงานนี้จะเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการได้กว่า 10 ล้านบาทนะครับใครสนใจไปกันได้นะฮะแต่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วอาจจะต้องรีบกันหน่อยนะครับ
ค่ะอีก